สูตรผัดไทย107 ปีก็เข้ามาอยู่ในตระกูลเราเรียบร้อย
อยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อย ผัดไทยทุกจานเหมือนกันหมดรสชาติเดียวกันแตกต่างกันที่ท็อปปิ้ง มีผัดไทยไส้ทอด มีผัดไทยกากหมู
ไส้ทอด
มีผัดไทยกุ้งสด มีผัดไทยไข่กุ้งกรอบนี่ไข่กุ้งกรอบ
ไอ้นี่ไข่กุ้งกรอบ
ผัดไทยส้มไม่มีน้ำมันนะคะ ไม่ใส่น้ำมัน
เฮียซ้งตีตาย ตามหมดก่อนไปชมอาหารครับวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผมครับขิงผงสำเร็จรูปตาบ้านสมุนไพรและขิงผงสำเร็จรูปสูตร 100% ไม่มีน้ำตาลตาบ้านสมุนไพรนะครับหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ search ไปเลยครับ LINE add ครับ @HerbalHouse เฮียซ้งตีตายครับวันนี้เฮียซ้งเล่งหงจะพามาอร่อยแน่นอนอีกหนึ่งร้านครับวันนี้จะมาหาน้องสาวของผมครับส้มเช้งสามช่าวันนี้เธอมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับส้มเช้งเตี๋ยวในบ้านคาเฟ่ไปเจอเธอกันเลยครับ และตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเจ้าของร้านส้มเช้งเตี๋ยวในบ้านแล้วนะครับสวัสดีน้องส้ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเฮียซ้งค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
นี่ถามหน่อยเถอะเธอเอาบ้านใหญ่โตขนาดนี้มาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ ร้านผัดไทยเหรออยากรู้
ร้านอาหารจะบอกว่าเป็นร้านที่หรูหราแต่ว่าราคาตลาด
ที่สำคัญใครยังไม่รู้นะ ส้มเนี่ยนะครับต้นตระกูลเขาคือคนสุโขทัย
ใช่แล้วค่ะ
ขนานแท้เลย
ขนาดแท้ค่ะพ่อแม่สุโขทัยทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ
ต้นตระกูลเลย ไอ้ผัดไทยสุโขทัยของส้มเนี่ยกว่าจะได้สูตรนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายใช่ไหม
ได้สูตรเลยเนี่ยคือขายกันมาเนี่ยตอนนี้คือเป็นปีที่107
107 ปีคือขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
ถูกต้อง
เฮ้ย
เจนนี้เป็นเจนที่4ต้องเล่าแบบนี้ค่ะไปเป็นลูกจ้างขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเราได้สูตรก๋วยเตี๋ยวละ ทีนี้เราอยากได้สูตรผัดไทยทำไงดีอะยายน้อยเนี่ยเขาขายยายน้อยขายเนี่ยเป็นเจนที่2
อ๋อเจนสอง
เจน 2ตั้งแต่อากงอาม่าเขาเป็นคนจีนค่ะเขาขายหัวผักกาด
อ่า
ขาดหอยทอดขายผัดไทย
มันคู่กันมันคู่กัน
คู่กันเราก็อยากได้ทำไงดีวะเอ้ยเราก็เขามีลูกชายแต่ลูกชายเป็นรุ่นน้อง แหมเราไม่ได้
แต่ถ้ารุ่นเดียวกันนี่เสร็จส้มมาแล้ว
เสร็จแล้ว
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
เราก็วางแผนเฮีย
วางแผนอะไรครับ
วางแผนคือ เอาน้องสาวเนี่ยไปเป็นเฉลยค่ะ
ไม่ถึงเอาน้องสาวเป็นบรรณาการให้เขา
บรรณาการให้เขาประหนึ่งว่าเราจะได้เชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีกัน
อ๋อ
แนะนำ
ไปดองกันไว้ก่อน
ให้รู้จักกัน
อ๋อแนะนำก่อนนะ
ไป แนะนำให้รู้จักกันอุ้ยไปมามันเป็นอย่างที่เราคิดเลย
มันชอบกัน
มันได้กันตอนนี้มีลูก2 คนแล้วเราไม่ได้
แต่ถ้ารุ่นเดียวกันนี่เสร็จส้มมาแล้วส้มมาแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตอนนี้สูตรลัดสูตรผัดไทย107 ปีก็เข้ามาอยู่ในตระกูลเราเรียบร้อย
อยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อย
ท่านผู้ชมก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนี่ยนะผมก็เพิ่งรู้นะว่าสุโขทัยเนี่ยมีความดังของเมนูนี้
ถูกต้องค่ะ
107 ปีนะครับผมเห็นทุกโต๊ะที่มาที่ร้านคุณ
ต้องสั่ง
ต้องสั่งจานนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่จานนี้
69ค่ะ
69 บาทขอชิมเลยนะ
ค่ะ
ผมกินผัดไทยมาทั่วโลกแล้วนะ
เคยเจอไหมคะ
ทั่วไทยไม่เคยเจออ๋อถ้าสุโขทัยต้องใส่
ค่ะไม่มีถั่วงอก
ไม่มีถั่วงอก
ไม่มีเต้าหู้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เราใช้กากหมูเนี่ยไปเจียวกรอบนะคะแล้วก็เทน้ำมันทิ้ง ผัดไทยส้ม ไม่มีน้ำมันนะคะไม่ใส่น้ำมัน ถ้าคนชอบกลมกล่อมทานได้เลยแต่ถ้าคุณชอบจัดจ้านเทถั่วป่นบีบมะนาวใส่พริกป่นจบ
โอ้โห เพียวๆก็อร่อยแล้ว
เนี่ย
คุณลืมไปเลยนะกับผัดไทยที่คุณเคยกินจานเนี้ยผัดไทยของเขานี่ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีค่ะไม่ได้ใช้น้ำมันเลย
ค่อนข้าง healthy แล้วก็เป็นสูตรที่รสชาติกลมกล่อมมากไม่ได้หนักเกี่ยวกับเรื่องของมะขาม
ไม่ค่ะ
มากมาย
ใช่ค่ะ
ไม่มีอันนี้คือสูตรของเขาเลยนะครับอยากจะท้าให้มาชิมเพราะว่าเธอบอกว่ากว่าจะได้มาต้องถวายบรรณาการน้องสาวไป
น้องสาวไปเป็นเครื่องบรรณาการมันได้กันตอนนี้มีลูก2 คนแล้ว ไปเป็นเลย
อร่อยจานนี้ถ้ามาร้านส้มเช้งไม่กินเฮียซ้งตีตายเลยอีกหนึ่งจานเนี้ยที่เมื่อกี้เขาท้าผมก่อนเลยนะเฮียอายุเท่าไหร่ทำไมแล้วก็บอกอายุไปเขาบอกว่าเฮียกินเมนูเนี้ยแล้วเฮียจะบอกว่าเฮียไม่เคยกินเมนูนี้ครับชื่ออะไรครับ
ไส้ทอดสุโขทัยเรานำชื่อจังหวัดมาเป็นชื่อเมนูอาหารยกย่องจังหวัดเราเลยว่า
ไส้ทอดผมก็กินมาหมดแล้วส้ม
ไอ้สอง
แหม
ก็ท้าเลยค่ะว่า66 ปีของเฮียเฮียจะไม่เคยกินสูตรนี้
ลองดูหน่อยสิว่าของเธอเนี่ยแจ๋วจริงเปล่า
เป็นทั้งกับแก้มแล้วกับข้าว
นี่ จริงป่ะส้ม
เห็นแล้วอดไม่ได้ จริงๆแล้วไม่ต้องจิ้มเลยนะคะไม่ต้องจิ้มเลยค่ะ
บรรยายให้ฟังก่อนไส้ของเขาเนี่ยนะครับเป็นไส้ที่จะไปทอดแล้วทอดจนหอมเลยนะเสร็จแล้วมาเคลือบกับน้ำตาลมีความกรอบมาเคลือบไส้ เกิดมาไม่เคยกินทำไมออกมาได้ดีขนาดนี้
แล้วก็หอมพริกไทย
สูตรนี่ของใครอ่ะ
น้องเขยค่ะ
น้องเขย
นี่แหละ
นี่เลยนะ
นี่เลยเจ้าของผัดไทยเลยค่ะ
เจ้าของอ๋อนี่เจ้า
มันได้กันตอนนี้มีลูก2 คนแล้ว
อ๋อ ได้ผัดไทยมาได้สูตรไส้มาด้วยโอ้คุ้มเลยจานนี้อร่อยมากถ้ามาก็ต้องสั่งนะไม่ได้อวยนะ นี่เฮียไม่ได้อวยนะถ้าไม่อร่อยเฮียบอกไม่อร่อย
เอาตามจริง
เอาตามจริง
ค่ะ
แม่งอร่อยมากอ้าวถ้าไปสุโขทัยก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ใช่ค่ะ
สุโขทัยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแตกต่างคนอื่นยังไง
แตกต่างคือถั่วต้องใช้ถั่วฝักยาวไม่ใช่ถั่วงอกนะคะถ้าดั้งเดิมแท้ๆเลยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะไม่มีลูกชิ้นค่ะจะต้องมีตับมีหนังหมูมีหมูแดงนะอันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะน้องทำมาให้
ขอชิมน้ำซุปก่อน
แน่นอนเลยค่ะ
รสชาติแบบ ออกแนวแบบหอมถั่วไหม หอมถั่วแล้วก็
ใช่ค่ะ
หวานเล็กน้อยถ้าใครชอบปรุงนะก็ตามสบายเลยพริก
มีเครื่องปรุง
แต่สำหรับผมไม่ต้องปรุงอันนี้เจ้าของเป็นคนสุโขทัยแท้ๆ
แท้ๆค่ะสูตรดั้งเดิมค่ะสูตรตั้งแต่ยังไม่ได้เสริมดั้งอะค่ะ
ทำมาเท่าไหร่ล่ะ
1.2 ล้านร้านแรกไม่มีมี1.2 ล้านตั้งแต่ดั้งมันยังแมบอยู่อะ ปิดท้ายค่ะ
นี่
กินข้าวแล้วต้องตบหวานนะคะเรามีขนมถ้วยเป็นสูตรคุณแม่ค่ะ
นี่ครับผม
อันนี้ก็คือมีประจำที่ร้านเลยทำทุกวันนะคะ สดใหม่ทุกวันเลยขนมถ้วยค่ะ
นี่ขนมถ้วยคุณแม่ทำเหรอ
หวานน้อยอร่อยมากค่ะ คุณแม่ทำไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ย
ตอนนี้น้องสาวทำแล้วค่ะ ดูขาวจั่วเลย
ดู ดูสิเอ้ยดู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  อร่อยมาก สุดท้ายนี้ให้ส้มฝากร้านเลยครับผม
ค่ะส้มขอฝากร้านนะคะ ร้านส้มมี2ร้านด้วยกันนะคะ ใครอยากจะมาร้านนี้นะคะ ก็ search คำว่าส้มเช้งเตี๋ยวในบ้านคาเฟ่ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นที่เป็นบุฟเฟ่นะคะ ก็ search คำว่าส้มเช้งเตี๋ยวริมทางค่ะ ร้านนี้เปิด 10 โมงปิด 6 โมงเย็น ถ้าร้านที่เป็นบุฟเฟ่คือเปิดเที่ยงวันนะคะ ยัน 4 ทุ่ม ใครอยากไปร้านไหนก็ search ค่ะ หาข้อมูลใน Google ง่าย ๆเลยนะคะ
อร่อยขนาดนี้ครับเฮียซ้งเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยครับร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายให้กับส้มเช้งเลย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงครับผมทริปกินเที่ยว Around the World ครับเรายังพาแฟนคลับของเรานะครับเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างมีความสุขกับเราพ่อลูกเล่งหงนะครับเดือนตุลาคมนี้ครับเราจะจัดทริปไปเที่ยวเขางอใบนะครับเราจะไปเที่ยวหน้าผามรดกโลกที่ต้าจูนะครับและปิดท้ายที่หลวงพ่อโตเลิศซานครับเดือนพฤศจิกายนครับเราจะจัด1ทริปนะครับพาไปเที่ยว3อุทยานเลยนะครับที่จิ๋วใจโกนะครับหวงหลงและก็ปี้เผิงโกครับถ้าสนใจนะครับเข้ามาสแกน QR Code แล้วโทรไปที่ทัวร์เลยก็ได้ครับติดต่อคุณเอจองทัวร์ได้เลยครับ